สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับ ของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 4 มีนาคมนะครับ 2567 นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 3 นะครับมีนาคม 2567 นะครับ ฮานอยพิเศษก็ไม่มานะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ฮานอยปกตินะครับ ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่3นะครับวิ่ง3รูด3นะครับก็มาเข้าเจาะตรงๆอยู่ที่32กับ74นะครับผลก็คือ632กับ74นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ตัวรองนะครับวิ่ง6รูด6นะครับ เข้าเจาะอยู่ที่0660นะครับผลก็คือ706กับ77นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของวัดประจำวันที่4นะครับแอดก็จะให้เลขเด่นนะครับ เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่6 5 8 1นะครับ วันนี้เลขชนกันนะครับ อาจจะน้อยตัวนะครับท่านผู้ชมไม่เยอะนะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่6รอง5นะครับ จับคู่นะครับ6 1 6 5 6 8 5 1 5 8 8 1กันเบิ้ลไว้นะครับอยู่ที่66กับ55นะครับ เลข3ตัวนะครับ8 6 5 8 5 1 1 8 6 1 5 6นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ 7 3 2 9 6นะครับ เอ็ดก็จะให้เด่นอยู่ที่7รอง3นะครับ เด่น7รอง3จับคู่ก็จะมีอยู่ที่72 73 76 79 32 36 39 26 29แล้วก็96นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ2 7 3 2 9 6 2 3 6 9 7 6ก็972นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP แอดก็จะให้เลขเด่นนะครับอยู่ที่1กับ8นะครับ เด่น1รอง8จับคู่นะครับ10 16 17 18 19 80 82 86 87แล้วก็89นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ 018 718 818 618 แล้วก็918นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ VP นะครับและแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่ 4 มีนาคมนะครับ 2567 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องน้อยๆของแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ